หนึ่งชุด stand by ยิง ไม่แย่
ได้ยินฉันไหม
อ่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อ๋อ
ตกใจหมด
พอดีเพิ่งหัดใช้งานอ่ะก็เลยยังอะไรไม่เป็นอ่ะ
อ่าเข้าใจก็ งั้นก็วันนี้เข้าเพิ่งเข้าใหม่วันนี้เหมือนกัน
อืมนายมีประสบการณ์ไม่ใช่เหรอสอนฉันได้ไหมล่ะ
ประสบการณ์เราได้สิ
อืม
แค่อาจจะไม่ได้ตรงกับ manual 100%เท่าไหร่นะ โอเคไหม
โอเค
อ่ะเปิดของอะไรบ้างหรือยังอ่ะ
อ๋อมี
อย่างแรกเลย
วิทยุเมื่อกี้เบิกวิทยุมาอย่างเดียว
เปิดวิทยุมาใช่ไหมอาวุธปืนมีหรือยัง
ใช่ ยังเลย
โอเคตอนเบิกชุดมาน่าจะให้ taser มาละขอแค่แบบมีปืนพก
อ่า
แค่มีปืนพกก็เตรียมกระสุนไว้ให้พร้อม
อ่าฮะ ปืนปืนปืน
ใช่ปืนจริงนะ
กล็อกใช่ไหม
ใช่เป็นปืนกล็อก แล้วก็จัดกระสุนมาด้วยอย่างน้อยจัดมาสักประมาณ50-60นัดก่อนแล้วกัน
อ๋อ50-60นัดเหรอ
อืม
มันกล่องนึงนี่มีกี่นัดอะ
กล่องนึงน่าจะมีประมาณ20-30นัดนั่นแหละไม่ชัวร์เหมือนกัน
อืม ใช่ pistol ammo ป่ะ
อ่าใช่ Pistol Ammo
โอเคฉันซื้อเรียบร้อยแล้ว
โอเคดีมาก
แล้วไงต่อ
มีแล็ปท็อปกับวิทยุหรือยัง
อ๋อแล็ปท็อปเหรอเดี๋ยวยังไม่มีมีแต่วิทยุ
โอเคงั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรถือแล็ปท็อป งั้นถือแล็ปท็อป ก็ของสำคัญก็มีปืนปืนพกจริง taser แล้วก็วิทยุกุญแจมือกับกุญแจมือกับกุญแจไขกุญแจมือเอาด้วย มีหรือยัง
กุญแจมือยัง
มาเผื่อไว้ก่อน
กุญแจมือกุญแจมืออ๋อเห็นแล้ว โอเคเรียบร้อย
อืม ดีดีดี
อ่าเรียบร้อยละ
โอเค ฉันฝากของสักนิดหนึ่งแล้วกันนะแป๊บ มา วิทยุเป็นคลื่น912นะ
อ๋อเดี๋ยวนะฉันเปิดยังไม่เป็นแบบ
เปิดวิทยุใช่ไหม
ใช่
เขียนเป็นมันต้องเป็นปุ่ม delete ปุ่ม delete
Radio check
เดี๋ยวไหนลองคลื่น912ไหนเดี๋ยวฉันยืนเดี๋ยวฉันเดินออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวแกลอง radio check นะ เอาไหนเช็คซิ
Radio check
Radio check ครับ
ไหน radio check ซิ
Radio check
เช็คครับได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวนะ
ฉันไม่ได้เสียงวอจากคุณเลย ต้อง912นะคุณ อ๋อคุณต้องทำมือรูปตัวเค ในการเปิดวิทยุพูดวอ
โอเคแต่เดี๋ยวลองฉันลอง test หนึ่งนะ Radio check
เช็คครับ
โอเค912เช็คกำลังดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อความชัวร์เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวพาไปลองปืนสักหน่อยให้ปืนพกใช้การได้เป็นพอ
ในนี้มีของกินไหมหิว
ของกินสงสัยอาจจะต้องไปออกไปเอาที่โรงพยาบาลนะ
อ๋อ
ฉันเหมา2กล่องเลยแล้วกัน
โอเค เดี๋ยวใส่อาวุธก่อนยังไม่ได้ใส่
มันไม่ได้เดี๋ยวคนนี้เขาตกใจกลัวง่าย ได้ข่าวว่าคนนี้เขาตกใจกลัวง่ายเดี๋ยวไปที่สนามยิงปืนเลย
ได้
ตรงนี้แหละ โอเค ก่อนฝึกอะไรเดี๋ยว ฉันแนะนำตัวอีกทีเดี๋ยวทีเป็นทางการแล้วกัน ทัศนัยทัจิบนะ Officer 1 คุณนะ
โดโรธีไว้ Officer 1
Officer 1 โดโรธีไว้โอเค เราเป็น Officer 1 ทั้งคู่ฉะนั้นผมจะสอนหน้าที่สอนได้แล้วกัน อย่างแรกเลยไหน เคยยิงปืนอะไรมาก่อนไหม
ไม่เคย
งานวัดเคยพวกงานวัดอะไรเคยยิงไหม
ไม่เคย
โอเคไม่เป็นไรเพราะนั่นก็ไม่นับ วันนี้เดี๋ยวลองปืนพกกันก่อน ไหนลองหยิบขึ้นมาสิ
หยิบมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวแจ้งวิทยุแป๊บนึง ทัจิบนะแอนโดทีไว้ขออนุญาตใช้สนามยิงปืน
ได้
โอเค เข้าล็อกตัวเองเลยไปอยู่ล็อกสองเลย แล้วก็ลองเล็งเป้าหมายข้างหน้าดู โอเคทีนี้เดี๋ยวฟังคำสั่งผมให้ดีนะ เล็งปืนขึ้นมา เดี๋ยวและเดี๋ยวผมจะสั่ง ยิง การสั่งยิงผมจะมีอยู่สองคำสั่งหลักๆเลยก็คือ ยิงธรรมดากับยิงชุด ถ้าผมสั่งยิงเฉยๆก็คือกดผมก็จะบอกไปว่าจำนวนว่าจะยิงจำนวนกี่นัดเลยไง อย่างเช่น ยิงหนึ่งนัด ยิงสามนัด แต่ถ้าเกิดว่าผมยิงสั่งยิงเป็นชุด ชุดหนึ่งจะมีสามนัดนะ ถ้าเกิดผมสั่งคุณยิงชุดหนึ่ง ผมก็ต้องยิงสามนัด
คือ
ทราบตามนี้
รับทราบเดี๋ยวขอถามหน่อย
ว่ามา
กระสุนที่ซื้อมายังไม่ได้ใส่แม็กเลย
ยังไม่ได้ใส่แม็กใช่ไหมเดี๋ยวเช็คแม็กตัวเองให้เรียบร้อยดูซิว่าตัวเองมีแม็กปืนมีทุกพร้อม
ใส่ยังไงคะ
โอเค ก็ล้วงกระเป๋าแล้วก็เอากล่องกระสุนมาแล้วก็ ถือปืนไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เปิดกล่องใช้แล้วก็โหลดใส่ปืนแล้วก็กดใช้นั่นแหละ เปิดกล่องใช้แล้วก็โหลดใส่ปืนแล้วมันก็จะโหลดนานแต่ดีมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคดี ทีนี้มาโหลดปืนเดี๋ยวผมโหลดเดี๋ยวฉันโหลดได้เลยแล้วกัน กล่องหนึงกำลังดี ไม่อยากโหลดหมดเดี๋ยวเปลือง ทีนี้เล็งไปทีนี้ stand by เล็งที่ข้างหน้า
โอ้ย
ผมยังไม่ได้สั่งยิงใจเย็นๆ ปืนนี้บอกเลยปืนมันฆ่าชีวิตคนได้ฉะนั้นต้องมีสติทราบนะ
ทราบ
อ่า เล็ง ฟังคำสั่ง
ทราบ
หนึ่งนัด stand by ยิงเกินไปแล้วหนึ่งนัดเรา
โทษทีค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งผมจะบอกก่อนผมจะสั่งก่อนว่าหนึ่งนัดแล้วก็ stand by แล้วถ้าเกิดผมสั่งยิงเมื่อไหร่คุณยิงตามคำสั่งผมทราบ
ทราบ
ได้เลย ไปทำให้ดูก่อน stand by เตรียม หนึ่งนัด stand by ยิง โอเค ทีนี้พูดถึงยิง รู้ไหมว่าตำรวจเราเวลาจะยิงไม่ว่าจะยิงสกัดไม่ว่าจะยิงสกัดจับยั้งพวกนี้เราต้องยิงตรงไหน คุณดูเป้าข้างหน้าแล้วบอกทีว่าตำรวจอย่างเราต้องยิงตรงไหน
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างใช่ไหมล่างขนาดไหน
ตรงประมาณขาค่ะ
ไม่ถึงตายแต่อย่างน้อยเขาก็วิ่งไม่ได้คิดดีๆก็จะยิงได้ตั้งแต่ถ้าจะยับยั้งนะยับยั้งสุดๆเลยก็หน้าอกลงไปจนถึงขา เราไม่เน้นยิงหัวเพราะว่าศีรษะเวลาเคลื่อนเป้ามันจะเล็กมันจะยิงลำบากแถมถ้าเกิดยิงโดนเข้าจริงๆก็มีตายกันตายทราบ โอเค
ทราบ
ขอหน้าอกเน้นๆสักนัดหนึ่งนะโอเคไหม โอเค เตรียม2 นัด stand by ยิง ไม่แย่ไม่แย่ stand by ยิง หนึ่งชุดผมบอกหรือเปล่ามีกี่นัด
อ๋อ3 นัด
ขาดไปสอง ขาดไปสอง ช้าไปไม่เป็นไรขออีกรอบนะ หนึ่งชุด stand by ยิง ไม่แย่ โอเค ถือว่าถือปืนจริงได้โอเคอยู่ไหนผมขอดูซิว่าคุณเล็งปืนจริงยังไง ขอดูซิว่าคุณเล็งอ่ะไหนลองเล็งทีซิ โอเค เล็งศูนย์เล็ง ท่าทางดีโอเคสมบูรณ์แบบ เออ นี่ขนาดไม่เคยยิงมาก่อนคุณก็รู้คุณก็พอรู้อยู่บ้างดีนี่หว่า เคยเห็นพวกเด็กแก๊งที่ชอบถือปืนมือเดียวแล้วชอบถือปืนเอียงข้างเปล่า
เคยเห็นค่ะ
นั่นแหละอย่าหาทำ
ทำไมคะ
ดูลองเทียบกันนะระหว่างถือปืนมือเดียวเอียงข้างนะกับถือปืนสองมือจับปืนสองมือนั่นได้ยิงตำรวจเรา คุณคิดว่าการถือปืนแบบไหนมันมั่นคงกว่า
สองมือ
โอเคดี ถือปืนสองมือมันจะมั่นคงกว่าแล้วก็แม่นยำกว่าด้วย คิดว่าเป็นความเป็น professional ในตัวแล้วกัน
ค่ะ
มา ทีนี้เรื่องปืนจริงหมดไปแล้วเก็บปืนจริงไป ลอง taser สักทีสิ ถ้าเกิดคุณหยิบมา ถ้าเกิดคุณหยิบมาจากวงล้อช่องเก็บของคุณสามารถเลือกไปได้ระหว่างปืนจริงสลับไปได้ระหว่างปืนจริงกับ taser
รับทราบ
ถ้าเกิดว่าคุณมี taser ในอุปกรณ์เสริมแล้วก็ปืนพกอยู่ในอาวุธรองนะ
โอเคค่ะ
มา ทีนี้ taser ง่ายๆเลย taser ค่อนข้างตรงตัวยิงแล้วปุ๊บไอ้คนโดนยิงก็จะโดนช็อตไหนจัดสักนัดหนึ่งสิเป้านั้นจัดดิ หนึ่งนัด โอเค อาจจะไม่ค่อย effective เท่าไหร่นะโหลดอีกทีลองยิงอีกทีเป้าข้างหน้าตัวเอง จัดไปยิงโอเค อาจจะไม่เห็นอะไรมากแต่ว่าถ้าคนโดนยิงก็จะโดนช็อกแล้วก็กล้ามเนื้อจะเกร็งชั่วขณะเลย
อืม
ใช้ค่อนข้างดี ช็อตทีหนึ่ง กล้ามเนื้อเกร็งแล้วก็ลงไปนอนเลย
อย่างนี้นี่เอง
แต่ต้องระวังนิดนึงนะ taser หลีกเลี่ยงการใช้ในที่ฝนตก หลีกเลี่ยงการใช้ในที่ฝนตกบางทีฝนตกไปปุ๊บตัวเราเปียกพื้นเราเปียกเขาก็เปียกเรายิง taser ใส่เขาทีหนึ่งเขาช็อตไม่พอเขาจะช็อตไม่พอเราจะโดนช็อตตามด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เราอาจจะต้องตามเขาต่อไปหรือไม่ก็ต้องใช้ลูกซองยางแทน ทราบนะ
ทราบ
โอเค ปืนจริงกับ taser ผ่านไปมากพอแล้ว ดูที เรียกคุณว่าดูทีเลยแล้วกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
จะดูว่าถ้าเสร็จก็ได้ถ้างั้นก็เดี๋ยวตามมาเลยพอดีหิวแล้ว เขา พวกรุ่นพี่หรือคนอื่นเขาแนะนำอะไรบ้างหรือยังนะ
ยังเลย
ยังเลยใช่ไหม อืม เดี๋ยวเช็คดูก่อนนะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้รองผบเข้าไปไหนของเขาเนี่ย รองผบเข้าไปไหนให้ตายเถอะ โอเคพอดีว่าก็ควรถึงเวลาแล้วเดี๋ยวขับลองขับกลับไปสอนอหน่อยว่าถึงเวลาผมแล้วละจะให้สอนอก่อนพอดีผมมีเรื่องงานผมมีไปดูเลยว่ามันแล้วก็งานอะไรเวลาผมไม่มากนะเราดูเลย ขอบใจมาก โอเค น่าจะเบื่อคนนั้นแหละ เป็นไงบ้างเดี๋ยวเริ่มกับรถคันนี้บ้างหรือยัง
ก็คุ้นแล้วนะคะ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวขับกลับไปที่ Mission Row เลยเดี๋ยวผมแจ้งวิวให้
ได้ค่ะ
โอ้มีแต่ cruiser ให้ตายเถอะต้องมีสเกลเลย 217 217 clear from โรงพยาบาล Pillbox back to Mission Row ไปไหนมา นั่นไง ไปไหนมาไหนก็แจ้งเขาแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ได้เรียนรู้ Advanced Code กัน
ได้
เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขายังไม่บังคับให้โค้ดอะไรมากมาย
เคยค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปฝั่งโน้นไปอยู่ข้างรถ ส่วนก็เราเป็นโตเกียว P1 ด้วยกันก็ จะเรียกผมก็จะเรียกว่า ทัดเฉยๆทัดปักทัดหรือว่าก็ จะทัดทัศนัยก็ได้แล้วแต่ผมไม่ซี เห็นนะ
โอเคค่ะ
แล้วก็กลับสอนอเลย เพราะว่าเวลาผมมีไม่มาก โอเค
ตอนนี้ยังไม่มี call sign อ่ะยังไม่ได้แบบบัญญัติเลย
ทีนี้เดี๋ยวขับกลับไปที่ Mission Row ยังไม่ได้บรรยายไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ได้
งั้นเดี๋ยว
ให้ชื่อไปก่อนแล้วกัน
ได้ให้ชื่อไปก่อนโอเคก็เป๊ะ 217 ผมลองทดสอบสัก call sign หนึ่งจะเป็นอะไรไหม Box back to Mission Row
ได้ครับได้
ก็เป็นไปไหนมาไหน
มันมีเลข17อยู่น่าจะว่างอยู่
ไปไหนมาไหนก็แจ้งเข้าแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ได้เรียนรู้
เพราะผมก็ 10คน
Advanced Code เขายังไม่บรรยาย call sign กันแต่ว่าจะไม่ประสบการณ์เดี๋ยวจะลองพาจะลอง
ได้ ได้ค่ะ
ทดลองอะไรหน่อยแล้วกันนะ
โอเค
ส่วนก็เราเป็นง่ายๆก็ไม่มีมากเราเบิกรถเตรียมถ้าจะเรียกของก็จะเรียกว่าก็ถ้าจะเฉยถ้าปักทัดแจ้งก็เข้าไปที่แล้วก็แจ้งก็ได้แล้วแต่ไม่สีไม่สีหน่อยนะ
โอเค
จริงๆตอนนี้ call sign แล้วก็อย่างที่เขาแจ้งมาว่ายังไม่ได้มีการบัญญัติในการก็แจ้งเป็นชื่อเป็นแจ้งเป็น officer ไว้ officer แล้วก็ last name ตัวเองก็ได้ เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ระวังหน่อยระวังหน่อยกันชนไม่ถูก
ไม่โดนค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรารีบออกไปก่อนเพราะว่าทีนี้เราต้องการน้ำด่วนๆเลย
ฉันก็หิวน้ำค่ะ
ทีนี้ก็ officer ไม่เป็นไรจอดรถไว้นาวใน call sign จอดดีๆแล้วก็ไป ทัวร์ไปให้คุยให้เขาไปเก็บ formation นั้น ดีมาก
โอเคค่ะ
อันนี้แค่เป็น call sign ทดสอบเฉยๆแต่ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะคันนี้ เสียดายเสียดายไม่มีคราววิกตอเรีย ดูดิไงบ้างวันนี้ที่แรกเราไปโรงพยาบาลกัน
ก็ พอใช้ได้อยู่ค่ะ
พอใช้ได้ใช่ไหมเคยผ่านโรงพยาบาลมาก่อนไหมดีดีที่ได้ยินอย่างนี้
ได้ค่ะ อืมยังไม่เคยผ่านไปแต่ตรงเขตเซาเพราะว่า
ถามหน่อยถามซิดูที
เมื่อวานนี้ฉันไปมา
มีเคยเป็นมีประสบการณ์ตำรวจอะไรมาก่อนฝากซื้อน้ำสักขวดนึงแล้วก็ฝากทักทายหมอหน่อยแล้วกันโอเคไหม
ได้ค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็ขอด่วนๆเลยมา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคุณลงไปก่อนเลย ระวังหน่อยกันชนไม่ถูก
ไม่โดนค่ะ
เอาเหรอโอเคไม่เป็นไร รถ ก็เข้าไปจอดดีๆแล้วก็ไปให้แล้วก็ไปคุยให้เขาไปเก็บแค่นั้น ดีมาก
โอเคค่ะ
อ่ะประมาณนี้ โอเค ดูดิไงบ้าง
ก็ พอใช้ได้อยู่ค่ะ
พอใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ดีดีที่ได้ยินอย่างนี้ ถามหน่อยถามซิดูทีมีเคยเป็นมีประสบการณ์ตำรวจอะไรมาก่อนไหม
ก็ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยเลยเหรอ ก็ไม่รู้สิก็สังหรณ์คิดว่าเหมือน ช่างเถอะ แต่ถือว่าวันนี้ก็ทำได้ไม่เร็ว
ขอบคุณค่ะ
นั่นไงรอเข้ามาแล้ว ตัดรอเข้ามาแล้ว อ้าว โอ้รอไปออกมอไซค์โยเลย อ่ะ ทางนั้นก็เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะเดี๋ยวที
ได้ค่ะ
ทางนั้นก็รักษาตัวด้วยถ้าจะออกงานอะไรต่อหรือจะลองไปฝึกกับลองเขาต่อก็ไม่ว่ากัน ให้ลองเขาเป็นคนไกลดีกว่า
จะออกแล้วค่ะ แค่มาลองงาน สัก
ดี ถ้างั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะรักษาตัวด้วย
เช่นกันค่ะ